สำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ก่อนจะไปถึงกลยุทธ์นะจันเอย้ำหน่อยแล้ว top pick อ่ะ2แบงก์เนี่ยยังเหมือนเดิมไหม นะครับยังเป็น BBL เป็นแชมป์เหมือนเดิมไหม แต่รองแชมป์เนี่ยเห็นมีเปลี่ยนใจไปมาอยู่พอสมควร
ครับครับ
นะครับอัปเดตหน่อยครับสำหรับ top pick กลุ่มแบงก์ครับ
Top Pick ก็เป็น BBL เช่นเดิมนะครับก็ยังไม่เปลี่ยนใจ นะครับมูลค่าพื้นฐานก็ปีหน้านะครับ203 บาทนะครับรองลงมาก็ต้องสวิตช์กลับมาที่กรุงไทยแหละครับเพราะว่ากรุงไทยเองราคาหุ้นก็ปรับลงมานะ
ครับ
ลงมาเหมือนกันแล้วก็มี upside ที่ดีพอสมควรแล้วก็จุดเด่นก็ยังเป็นเรื่องคุณภาพหนี้ นะครับที่เกิดขึ้นเรื่องเป๋าตังเนี่ยผมคิดว่ากระทบแต่ว่าไม่คิดว่ามากอะไรถ้ารัฐบาลจะเอียงใจเรื่องของเงินดิจิทัลที่ไม่ผ่านนะแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงตอนนี้ผมเอางงๆนะพูดตามตรงว่าจะเอายังไงก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็คิดว่ากระทบเนี่ยจะจำกัดอยู่ฉะนั้นราคาหุ้นปรับลงมาคุณภาพหนี้ถือว่าโอเค
อืม ครับ
กำไรก็เติบโตในระดับปานกลางก็เลยกลับมาชอบกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับมูลค่าพื้นฐาน23 บาทครับแต่ว่าเป็นพื้นฐานปีนี้นะครับ ปีหน้าก็อาจจะ roll over แต่ว่าก็คงจะเพิ่มขึ้นไม่มากจากราคาที่ให้ไว้ครับ
ครับโหให้ปีนี้23บาทสำหรับ KTB รองแชมป์เนี่ยไม่น้อยเลยนะอาจารย์เอ๋นะ ราคาวันนี้19 บาทเองนะ
ก็จริงๆคือโมเมนตัมก่อนหน้านี้ก็กำลังไปเรื่อยๆนะผมว่าไปแบบค่อนข้างโอเคอะแต่ว่า
ครับ
ประเด็นหลักมันเป็นประเด็นปัจจัยภายนอก เดี๋ยวเราต้องมาคุยเรื่องกลยุทธ์ใช่ไหมครับมันเลยทำให้ราคาหุ้นก็
ครับ
เรียกว่าเลียดลงอะ ปรับตัวลงพอสมควร
ครับ
ในช่วงหลังๆนะแต่ว่า ราคาเนี้ยผมคิดว่าถ้าเทียบกับเรื่องของตัวความสามารถการทำกำไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่ากลับมาเลือกกรุงไทยเป็นเบอร์2เหมือนเดิมครับ
ครับแนะนำซื้อ KTB แต่เป้าพื้นฐานเป็นสิ้นปีนี้เท่านั้นยังคงเป็นสิ้นปีนี้ที่23บาท ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ How to Trade Financial Market Logically โดยใช้ Wyckoff Method นะครับเจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท นะครับไม่ขายแต่มอบให้สำหรับท่านที่ลง ในหลักสูตร Money Plus ออนไลน์ นะหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษ Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 เลือกเลยครับ หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งในราคาพิเศษชมย้อนหลังเรียนย้อนหลังหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง Money Plus ออนไลน์ 001 ถึง 014 แค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ เรามอบหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เล่มนี้ให้เลยมูลค่า 1,690 บาทนะครับ โปรเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ติดต่อสอบถามโดยตรงสแกน QR Code หน้าจอได้เลยสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับทั้งสิทธิ์ใหม่และสิทธิ์เก่าช่วงนี้โปรเดียวกัน